เมื่อเด็ก มาโรงเรียนกับคุณย่าวันเสาร์ มันก็จะประมาณนี้ไหมล่ะ แตมตะละแลมแต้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 มว้าว เล่น หลังจากเล่นดินน้ำมันเสร็จ ก็ดูตูนดูตูน ดูตูนดูตูนอ่ะพอดูตูนก็กินมมกินมม แล้วก็ประมาณนี้ อันนี้อยู่ได้นิ่งได้ละนี่ เด้เด้เสียงว่ะ กินขนมด้วย แซ่บหลาย
ก็หมอะไร
อร่อยนะ
ไม่ไอ้
ดูอะไรครับ
จูได้ ด้วย
ตูนอะไรอ่ะ
จูอะไรจะไม่รู้
ดูอาจารย์จอไม่อยู่อ่า เอ้าถูกย่า
ก็หม
ไหนกินไหน อ่ากินนมค่ะ ค่อยๆนะ
แม่
เออทับยืดเออนานๆหอยนานๆเออ
ยังไม่เห็นเลย
อันไหนนะ
อันนี้ ที่นี้ อันนี้ ดานพูดมาก
อ่าจับดีๆเดี๋ยวจะตกนะครับ
โอเค ฉันหนูจะอันนี้กันนะ
เล่นอะไรนะ
อันนี้ที่เจอ
อ๋อจะขึ้นอ่าจะขึ้นเดี๋ยวคุณย่าจับจับมือใช่ไหมให้ย่าจับมือใช่ไหม
ได้มันมีใบไม้
เอออ่าจับมือใช่ไหม อ่า
กาตาดมไม่ใหญ่
อย่ายงไม่ได้เอาหายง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  อืม ระวังระวังอืม
เออ
อืมลงได้ไหมทีนี้
นี่นี่ยังได้
อืมลงได้ลงได้ลงได้เอ้า
เอา เอา
อืม ลงได้ไหมเอ้า อืมเดี๋ยวนั่นเขาเขาคอนะลูก
เรียกกู
อืม นั่นน่ะอย่าระวังลูกอมนะเขาคอนะ
เจ้าอังกฤษก็เหรอเจ้าวันเจ้าอังกฤษก็เหรอ
อืม จ้ะ
อ่ะ
เอา <laughs> พอยัง
ยังไม่บอก
อืม
ก็บ้านนี่มา จะเก่าจะเอาไม่ได้
อืม เออเก่งแล้วเก่งแล้วปีนเอาปีน ปีน
อุ้ย ได้หนูเรียนอันนี้ กันเนอะ
อืม เอาเลย เดินเองก็ได้น่ะเออ เอา
ให้หนูเรียนกัน
โอ้ยเล่นหลายรอบแล้ว
หนูเรียนอันนี้กัน
ไม่ต้องเล่นเส้นไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแซงซ่อนแอบ เล่นธรรมดานี่แหละ ในห้องคอมมันไม่ใช่ที่เล่นซ่อนแอบ นั่งเล่นชิวๆ เล่นอะไรนั่น องศามานี่